ไม่พังนี่หว่า มาเอาอีกรอบเลยแล้วกันมันมันดีนะ แล้วแถมผมชอบนักล่ามากตรงตรงไหนรู้ไหม
ผลโหวตน่าจะเป็น แบบนี้
แบบนี้ ผลโหวตน่าจะเป็น แบบนี้
การโกงการโหวตที่ดีที่สุดที่คุณเคยเห็น
ไป วิ ระยะระยะปฏิการโอ้โห วันนี้แซ่บมาวันนี้มาแซ่บแซ่บ วันนี้ไม่เจ็ดใบใช่ไหมโอ้ยเยอะ ไปปั่นปะไปปั่นกันไปปั่นคนอื่นเล่นๆนั่นแหละ จะหนึ่งเลยรอแป๊บ
กำลังจะกดเปิดกล่องแต่ดีเริ่มเกมก่อนไม่งั้นเรียบร้อยแน่ ถ้าเร็วกว่านี้ชิบหายแน่นอน เอาเอาใช้ท่าแล้วต่อยไม่ได้ ใช้ต่อยได้เหมือนเดิม ดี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 ดอบดอบเย่เย่ซีบีดีบีดีดอบดอบเย่ซีบีดีบีดีดอบดอบเย่เย่ซีบี
คนร้องเพลง Skibidi Toilet ด้วย เอออย่างนั้นแหละ เอา โอเคปะไปฆ่าตัวตายกัน
ความยุติธรรมมาเสิร์ฟถึงที่แล้ว
พวกเราไปฆ่าตัวตายกัน อย่างน้อยผมก็ฆ่ามั่วแล้วก็ผิดนะ เออ มา หาแฝงโอ้โหเอาบัตรมาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวผมจะลองยิงเออน้ำเงินละกันนะจะลองยิงน้ำเงิน เออ ออกเกมสิครับรออะไร เหมือนกูเริ่มบ้านบัตรมาเลยเออ เอาบัตรไปหรือเปล่าวะ โอเคมาเอาบัตรมาละ มา เดี๋ยวจะขึ้นคน killer ดูรอเล่น มันจะขึ้นยากนะเนี่ย
โดนโดนโดนไม่ชอบได้เป็นไอ้ตัว ไอ้ตัวกลางตัวแฝง
วันนี้โอ้ยแฝงโอ้โหมันแบบว่าตึงๆว่ะ ตึงๆว่ะ
แต่แฝงมาประมาณร้อยกว่าเกมมันร้อนมันชอบได้เป็นตัวกลางกับตัวแฝง
เมื่อกี้เสียงอะไรวะทุกคนอย่าไปฟังอะไรนะอย่าไปฟังอะไรมั่วๆเดี๋ยวผมเจ็บตับตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดให้ดู
เก่งกว่า
เฮ้ย
โหวตจะไปตามความต้องการของฉัน
โอ้ย วันเดียวอันนี้แล้วกัน Flow Kiss Flow Kiss Flow Kiss ไม่ใช่เหรอ วันนี้ผมเป็นผู้สลับเปลี่ยนเอ๋ย ที่เอ๋ยวันนี้มีนักล่าว่ะโอ้โหเอ๋ยนักล่าอีกแล้วอีผมเกลียดนักล่าจริงนะเนี่ยผมพูดจริงนะเกลียดนักล่า เฮ้ย เกลียดนักล่าว่ะ โอ้ยเกลียดนักล่าว่ะ เฮ้ยแต่นี้มีคนทรยศว่ะ ยังแบบ พอใช้ได้อยู่นะ มีนักล่าก็ยังพอใช้ได้ ทะลุได้ไหมอะ ทะลุได้บอทะลุไม่ได้ อันนี้มันสามารถลองได้นะลองได้ลองได้ทุกคน ถ้าเขาปรับใหม่อะนะ
ทุกคนก็น่าจะเห็นที่ผมยืนอยู่แอดมิน ผมเป็นแฮกเกอร์ สงสัยอยู่สองสีก็คือส้มกับน้ำเงิน น้ำเงินเดินย้อนไปโรงอาหารไม่แน่ใจว่าเดินไปปาดไอ้สีชมพูที่ห้องออกซิเจนหรือเปล่า
ไม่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  ควยราชา
มันนั่นปาดอ่ะ
พี่เรงเนี่ยป่าหมึกไม่โดนกลัวดิ วิ่งหาศพไม่เจอเลย
หัวน้ำเงินมา
ศพมันตายอยู่ข้างบนเลย ลูกศรแม่งไม่ชี้แต่มันขึ้นบอกว่ามีคนตายอะ
เอาผมมา
เออ โดนราชา ราชาได้อัศวินผมอ่ะ
โหวตเลย
ผมเป็นอยู่รอดนะครับเห็นมันบอกว่ามันจะเอาไอ้โดนออกไอ้เหี้ยโดนไม่กลางก็แปลกจริงว่ะ อยู่รอดนะแต่แอบก่อนแต่แม่งปาด
ผมทำ quest ตอกบัตรอยู่ในตรงห้องเนี่ย ห้องควบคุมหลัก
สตรอเบอรี่ค่ะเป็นขาวหน้าเป็นอ่ะ
ขาวกับมิ้นตอกบัตรอยู่ครับผมก็ตอกบัตรด้วยกันนะสามคนนะอยู่ในห้องคนหลักอะ
ไม่เห็นนะสีพิมพ์
เดี๋ยวทำ quest เสร็จเดี๋ยวผมจะรู้เลยว่าใครเป็นอ่ะ เดี๋ยวลูกศรมันจะชี้ขึ้นให้
ผมกลัวว่ะ เดี๋ยวกลัวโดนโหวตนี่แหละ เผื่ออาจจะโดนโหวตไง มา เต็มคาราเบลว่าแล้ว เต็มคาราเบล เฮียเต็มคาราเบลเป็นสีหนึ่ง อ่ะกดนิ้วโป้งเลย easy เดี๋ยวไอ้เดี๋ยวไอ้แฝงชนะ แฝงกล้าปาดนี่ไงวะ อืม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  อืม โอ้ยเหี้ยไอ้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 เหี้ย ไอ้เหี้ย กูโดนปัดกูโดนปัด ไอ้ฟาวินอยู่กับกูก่อนไอ้ฟาวินอยู่กับกูก่อน อยู่กับกูก่อนอยู่กับกูก่อน ไอ้ฟาวินอยู่กับกูก่อนกูกลัวกลัว กลัวว่ะ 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 อยู่กับกูหน่อยอยู่กับกูหน่อย อยู่กับกูหน่อยกูอยู่กับกูหน่อยกูอยู่กับกูหน่อย กูหน่อยเอ้ยไปทำนั่นไปทำนั่น ไอ้แดงอยู่หรือเปล่าโอ้ยไอ้เหี้ยทับทิมวิ่งมาแบบมาต้อนรับเลยมาต้อนรับแขก เออ ฟามินอ่ะ เออไปทำ quest กันปะ
มีอะไรจะบอกนะครับทับทิมไปครับทับทิมปาดโลกผม เอาทับทิมไปนะทับทิมปาดโลกผมครับเอาทับทิมไป
แฝงไม่ปาดผมเออ quest หมอจะเสร็จอยู่แล้วอะเหลือ quest สแกนกับไอ้ ปรับไอ้ขึ้นไฟฟ้า
สีแดงมันตามผมทำไมอ่ะผมจะทำ quest อ่ะ quest เหลืออีก quest ผมเหลืออีกสี่ quest ก็ก็จะรู้ว่าใครเป็นฆาตกรอ่ะ
ถามว่าไอ้แดงตาม ต้องบอกว่าไอ้ทองตามตามสีขาวมากกว่าไหมเพราะว่าสีทองหรือสีเหลืองเนี่ยอยู่กับขาวตลอดเวลามากกว่าแดงอีก แล้วก็มาแยกกันในตรงคลังเลย แล้วแดงก็เพิ่งไปเดินตาม
เดี๋ยวทำทีมไป มา เสร็จกูไอ้คนทรยศไอ้ทรยศ ทรยศของแท้ คือแท้ทรู เออคลิปนี้แปดเก้านาทีแน่นอน มาขอละไอ้ มาคะแนนที่เหลือหนึ่ง มา มาแก้แค้นแก้แค้นมานานละ ไอ้ทองแก้แค้นมานานละ แก้แค้นมานานละไอ้เหี้ย แก้แค้นมานานละ <laughs> แก้แค้นมานานแล้ว ให้ทับทิมมันเล่นบ้างเถอะ เออ ดีนะที่กูมีเฟลคริส ไอ้ทองดักแม่งเลยอ่ะ โอ้โหเต็มคาราเบลอ่ะ <laughs> เต็มคาราเบลอ่ะ สีแดงแรงฤทธิ์
สรุปยังไงกันแน่ ไปปาดใครนะ
ไม่สับนะสับ ใครหมับวะจ่ารั่ว
ทำไมเหี้ยเนี่ยโอ้ทับทิมกัน
มันสับอ่ะจะรั่ว
อันนี้กับดัก
เฮ้ยทรยศทรยศจะอยู่ ทรยศจะอยู่รอดใช่ไหม ไม่ไรช่วยหน่อย ไอ้มันสับวะโคตรปั่นเลยอ่ะ ช่วยหน่อยข้ามไม่หน่อยข้ามหน่อย
อะไรอ่ะ เมื่อกี้ไม่ง <laughs> โคตรฮาไอ้เหี้ยแม่งโอ้อันนี้ใช่ไหมสีทับทิมแดงแล้วแม่งก็ไปหาสีทองเฉยเลย
ท้องบอกติดอะไรอ่ะข้ามหน่อยข้ามหน่อยช่วย
ไปรับพิมพ์ไป
ตบคว่ำ <laughs> เต็มคาราเบลบอลบีกับแคทบีแอบบูบีเซ แฮเซเซนาอะบัมเดอะบูดีเบเบเบดามอมนำเยแอบบูดีเดเดเดอะบอมยายาเสียซ้ายซ้ายซ้าย เฮ้ยไอ้ไข่แดงมันก็แปลกๆเกิน ไอ้ปอมเดอะโบดีเดเทลบอมเดเดใจอะโบดีเดเดอาอาอาเอเอบาดาบอมดอม yes skibidi toilet skibidi skibidi toilet skibidi skibidi ตบบอมบอม yes yes skibidi ไอ้แค่แดงมันแปลกๆ อะพอมเดแอปโบดีเทปเทมนอม
ครับรักมินนะครับจบจบ สวย รักมินนะ
เอ้ย
เฮ้ยเบสกูไม่ได้กูกูไม่ต้องทำละเออกูไม่ต้องบอกว่าใครเป็นฆาตกรละเออ ตั้งมันละกูกูไม่ทำละงอนชิบหายเลยไม่ได้เมื่อไหร่กูจะได้ทำ quest อ่ะไม่เหลืออีกแค่สี่ quest เองอ่ะ
ปวดจะปวดกับไอเหลือง ไม่มาปวดตั้งแต่ตาแรกๆบอกอยู่ว่าเป็นแฮกเกอร์แฮกตั้งแต่ตาแรกแล้ว โบยโม่หมดอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูจบเกมนะถ้าจะโบยโม่แบบเนี้ย ตับก็น่าจะหมดแล้วล่ะ
เขียวไป
งั้นจะบอกได้ไงข่าวแยกมามอเตอร์ล่างแล้วที่เหลือไปอยู่มอเตอร์บนแล้วก็เดินมาลงอาหารกันนะ
ก็คะแนนที่เหลือหนึ่งเนี่ยคืออะไรวะ ถ้าผมไม่โหวตเป็นยังไงอ่ะ เจ้าบอ ไม่โจเหมือนกัน เกมไม่จบว่ะ เกมไม่จบว่ะ เออ เกมไม่จบว่ะ <laughs> ขาแล้วว่ะ ไม่มีใครปาดฟาร์มินเลยนะเนี่ย อืมโหวตเลย
หาไว้เนี่ย
ลองขาว
มันเหลือสอง quest แล้วอ่ะ
ทำเร็วเกิน ไปปะ ทำเร็วเกินไปปะ คลิปนี้แม่งโคตรยาวอ่ะ ถามจริงผมพูดจริงนะ คลิปนี้อย่างยาวอ่ะ ตัดต่อเลยแล้วกัน คลิปนี้อย่างยาว
มันไม่ควรเชื่อตั้งนานแล้วแหละ ลูกเรือโง่ดูไม่ออก
มึงรายงานไอ้น้ำเงินด้วยนะแม่งขับเอาหมอออกอะเล่นเกมเครื่องลบอะ
<laughs> คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับบ๊ายบาย
โอ้โหเอาสายลับ
อะไรอ่ะเอาเออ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 ลา โปรดติดตามตอนต่อไป อย่าลืมรับชมด้วยในวันอาทิตย์นะครับ